สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ มีเรื่องมาเล่าตะกี้ ไป ฉีดวัคซีน เข็มแรกมาได้ชิโนฟาร์มจากต้องขอบคุณเทศบาลบางแก้วฮะ บางแก้วที่อำเภอบางพลีนะฮะจังหวัดสมุทรปราการนะเป็นพื้นที่สีแดงครับบ้านผม <laughs> พื้นที่สีแดงก็ได้รับเข็มแรกนะฮะแล้วเขานัดอีกทีนึงก็ วันที่11กันยายนครับ2564นะฮะ11กันยายนก็ที่เทศบาลเหมือนเดิมก็ขอบคุณครับเจ้าหน้าที่ทุกคนคือน่ารักมากฮะคือบริการดีมากแล้วก็คุณหมอก็มือนิ่มมากแล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีฮะบริการดีมากไม่นานนะผมใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงฮะจบ พอฉีดเสร็จปุ๊บเขาก็ให้มานั่งนะนั่งครึ่งชั่วโมงดูอาการว่าเรามีแพ้อะไรไหมใช่ไหมฮะเราไม่แพ้เราก็กลับบ้านก็กลับบ้านมาปุ๊บก็ต้องรีบอาบน้ำสระผมเลยผมไม่ค่อยมีก็สระ น้ำเรียบร้อยแล้วก็ ไม่มีอะไรฮะก็รอเข็มที่2นะฮะก็ชิโนฟาร์มเหมือนกันฮะก็โอเคฮะดีกว่าชิโนแวคก็แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับก็มีเรื่องมาเรียนแล้วก็อีกเรื่องนึง ข่าว ปลด คุณสุชาติ สวัสดิศรีนะฮะพ้นออกจากศิลปินแห่งชาตินะฮะ แกก็เป็นศิลปินแห่งชาติมานานนะฮะคือ สาขาอะไรผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นกวีนะเป็นกวีราชเนี่ย แกก็แต่งกลอนนู่นนี่นั่นแล้วแกก็ออกมาขอเอารัฐบาลคุณประยุทธ์ พอขอเอาปุ๊บทางผู้มีอำนาจไม่พอใจก็ปลดออกฮะ ศิลปินแห่งชาตินะฮะก็จะมีหลายสาขาอาชีพมีวรรณกรรมมีนู่นมีนี่มีนั่น แต่ว่าท่านสุชาตินี่ก็โอเคเป็นคนที่ว่าน่าจะเป็นกวีนะผมจำไม่ผิดนะเป็นกวีแล้วก็เงินเดือนมีเงินเดือนนะฮะศิลปินแห่งชาติเงินเดือน 25,000 นะฮะทุกเดือน รัฐบาลเขาก็ให้เงินเดือนเป็นของชาตินะศิลปินแห่งชาตินะก็โดนปลดออกแต่ก็มีคำถามนะพอเขาปลดออกปุ๊บมีคำถามว่าข้อหาน่าจะเป็นฝักใฝ่การเมือง ประมาณว่ามึงมาพูดเรื่องการเมืองไอ้เหี้ยมึงอยู่เฉยมึงหุบปากห้ามพูด พอคุณสุชาติมาพูดก็โดนปลดนะแล้วผมอยากถามแล้ว หลายๆคนแล้วครับคุณนวรัตน์นะฮะนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ฮะก็ออกมาขอเอาคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณแล้วก็ ใครอีกอะคุณไพบูลย์ธัญญาเนี่ยก็เป็นศิลปินแห่งชาติเหมือนกันก็ออกมาคอเอาเหมือนกันมาไล่ทักษิณมาไล่ยิ่งลักษณ์เหมือนกันก็ทำไมไม่โดนฮะ มันสองมาตรฐานชัดๆแล้วเนี่ย ฝ่ายพวกคุณเนี่ย เชียร์รัฐบาลเนี่ยไม่โดนใช่ไหมไอ้คนไหนไม่เชียร์นี่โดนเก็บมาเล่าฮะนี่คือมาตรฐานของประเทศนี้ฮะเราต้องอยู่กับมันฮะ อัปเดต กระหึ่มโซเชียลเหมือนกันจ้างดารา ตอนแรกผมก็ดีใจนะเฮ้ยดาราแม่งออกมาคอเอาเว้ย ไม่โกง แคมเปญเขาบอกว่าไม่โกงนะมีดาราจะมีโทนสีดำสีแดงแล้วก็ออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยมีหลายคนที่ว่าผมชื่นชมนะฮะฝั่งประชาธิปไตยมีหลายคนที่ชื่นอย่างคุณอะไรวะ ที่เป็นร้องเพลงเพราะๆอ่ะคุณ หลายคนนะไปดูเองก็เลยฝ่ายเราก็มีหลายคนที่ไป ไม่โกงเนี่ยเป็นแล้วก็อีกหลายคนเหมือนกันประมาณ 80% ฝั่งนู้นครับ ฝั่งเหลืองไม่โกงกัน พอสืบไปสืบมาฮะมันเป็นโครงการของปปช.ฮะของรัฐบาลนะฮะเพื่อจะมาสร้างภาพ ให้ดารานี่ผมว่าน่าจะถ้าผมไม่ผิดนะคิดไม่ผิดนะน่าจะมีค่าตัว เขาจะมีโครงการนี้คือโครงการไม่โกงเหมือนสมัยก่อนโครงการของกรุงเทพโตมาไม่โกงอะไรเงี้ย มีคลิปสั้นๆมีนู่นมีนี่ออกสื่อสาธารณะอันนี้ก็เป็นออกสื่อละ โตคือไม่โกงไม่โกงแล้วก็ จะมีให้ประชาชนแบบส่งเข้ามาว่าไม่โกงนี่นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเป็นการ สร้างขึ้นมาฮะแคมเปญนี้มันไม่ใช่จาก ใจ ก็เลยมีเก็บมาเล่านิดนึงว่ามันไม่ใช่มาจากเนี้ย สร้างขึ้นมาจากปปช.ว่าโอเคนะมึงต้องไม่โกงนะประมาณนั้นก็ไม่ว่าก็ดีฮะดีก็ คิดว่าดี ดีก็ทำไปแล้วกันนะภาษีเรานะภาษีผมนะครับ แล้วก็อีกเรื่อง เรื่องร้อนๆก็ อะไรล่ะ มันมีเรื่องนี้ด้วยเรื่องหลักการสากลในการ สลายชุมนุมนะเพราะว่าเมื่อวานวันที่20ก็มีภาพชัดเจนเลยทั้งคลิปทั้งภาพนะยิงเด็กนะ ก็ไปดูแล้วกันหลักสากลเนี่ย มันผิดฮะ ไปดูเองแล้วกันครับก็ไม่อยากเล่ามากมัน วนเวียนอยู่เรื่องเดิมๆฮะสวัสดีครับ รักบุญรักษาครับ